อ๋อต้องตัดเป็นอีกคลิปแล้ว แต่พอดีครับ เอา น่าจะเอาไปสต็อกนะครับ ใส่เยอะขนาดนี้ ไป โอ้ยัง โอ้หลายบงกีอยู่นะ กว่าจะได้ กางเกงสีหวานแหววมากครับมาถ่ายคลิป สุดจัด ไปไอ้หิง ไอ้ยะ ยังไม่เต็มครับ ยังไม่ใส่ใจใส่อีก เดี๋ยวให้เสียดมมาดูคลิปนี้ ไม่ครับคันเมื่อกี้ก็ใส่เยอะนะ แกเอาไปสต็อกครับใส่เยอะนิดนึง โอ้โยโยโย อะไรจากคริสตี้เด้อ เกือบไม่ไหวนะ โอ้เสียงหอนเหมือนเจ้าคันใหม่เสียกินเลยนะ ฝนฟ้าก็ยังจะมาแล้วครับมืดตึ๊บเลย ดูไปก็สวยตาอีกแบบหนึ่งนะครับคันสีเหลืองนี่ หัวสปริงนะครับมันจะโยกโยกนิดนึงนะ สังเกตนะเวลาขุดนะ นิ่มมากครับ ยากตรงจะเกาเนี่ยครับ รูปร่างสวยมากครับดู ขุดขายนี่สบาย เอาเลยมาตัน ถอยชนไมโครเลย <laughs> พูดเล่นครับพูดเล่น ถือว่ายังนิ่มอยู่นะเครื่องดูนิ่มมาก